สวัสดีครับ ผมกิติชัยจักรีมงคล ผู้บริหารการตลาดบริษัทพิรุฬแอสเซมบลีย์ครับบริษัทของเราเปิดมาตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2547 ปีนี้ก็เป็นปีที่ 21 แล้ว ดำเนินการต่อตัวถังรถบรรทุก ประเภททั้งรถดัมพ์รถตู้ รถพ่วง ครับผม เนื้อที่ของโรงงานก็ประมาณ 30 ไร่
ถามนะครับผมการใช้ชิ้นส่วนอุปกรณ์รถบรรทุกนะครับ จากศรีเต็งกลการ มันตอบสนองกับความต้องการอย่างไร
ครับของพิรุณครับก็เราก็จะออกแบบ ตัวรถตัวส่วนประกอบเอง ก็ได้ทางศรีเต็งเนี่ยมาช่วยในเรื่องการ ประกอบเกี่ยวกับการ เป็นแบบพวกชิ้นส่วนอะไหล่ ก็ทางศรีเต็งเนี่ยจะตอบโจทย์พิรุณเป็นอย่างดีที่ว่าจะมีร่องหลายร่องสามารถพับแบบได้หลายแบบ แล้วก็จะตอนปัจจุบันเนี้ยก็จะมีนวัตกรรมของเกี่ยวกับเหล็กที่ทันสมัยขึ้นอย่าง SM520 เนี่ยก็จะช่วยขยายตลาดให้ทางพิรุณเพิ่มขึ้น
ครับผมและสุดท้ายนี้นะครับผมเราต้องกล่าวขอบคุณนะครับผมทางผู้บริหารของบริษัทพิรุณนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมด้วยความร่วมมือของทั้งสองบริษัทนะครับผมลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่านะครับผมรถทุกคันที่ออกจากพิรุณแอสเซมบลีนี้นะครับผมโดยใช้ชิ้นส่วนของศรีเต็งกลการนะครับจะตอบโจทย์ทุกการใช้งานของลูกค้าและคุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้าแน่นอนครับ
ก็ขอขอบคุณทางศรีเต็งกลการ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของพิรุณแอสเซมบลี ได้ตอบโจทย์การใช้งานตัวถังรถบรรทุกครับผม